นิยายรัก นิยายเสียงเรื่องเจ้าบ่าวข้ามคืนตอนที่สิบหก ได้เรื่องแล้วครับ ชัดรีบเข้ามารายงานสถานการณ์ทันทีที่ได้เรื่องราวความคืบหน้าจากกล้องวงจรปิดที่ได้มาจากบริเวณที่อลิซาเบธได้พบกับพลเมืองดีที่รับเธอขึ้นรถตอนที่เกิดเรื่อง ธนกรและวายุภักษ์รีบถลาเข้ามาดูภาพ ภาพของรถ ซี อาร์ วี พร้อมทะเบียนรถ ธนกรกำมือแน่น เห็นภาพของคนรักที่ท่าทางไม่ค่อยมีสติเท่าที่ควร ตอนที่ขึ้นรถคันนั้นไป รถของใคร วายุภักษ์รีบถามทันที คุณนพไงล่ะครับ เขาทำงานอยู่ในบริษัทของเราเอง แผนกต้อนรับ ผมโทรไปแล้ว ภรรยาของเขารับสาย แจ้งว่าคุณนพเกิดอุบัติเหตุเมื่อช่วงเช้า ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลไม่ฟื้นเลยครับ ทุกคนต่างตกใจที่ได้ยินข่าว ก่อนจะรีบพากันไปหานพที่โรงพยาบาล โดยหวังว่าตอนที่เกิดอุบัติเหตุ อลิซาเบธจะไม่ได้อยู่บนรถคันนั้นด้วย สิรินิดาและแม่เลี้ยงภัทราต่างก็ใจคอไม่ดีทั้งคู่ แต่จะไปด้วยก็กลัวว่าจะเป็นตัวถ่วง จึงได้แต่ให้กำลังใจอยู่ที่บ้าน เพราะนี่ก็ผ่านมาเกือบแปดชั่วโมงแล้ว หาความคืบหน้าได้เพียงน้อยนิดก็มีค่ามหาศาล ที่โรงพยาบาล เมื่อชัด ธนกรและวายุภักษ์ได้พบกับนพ กลับพบว่าเขายังคงไม่ฟื้น รถเกิดอุบัติเหตุชนกับต้นไม้ ภรรยาของนพแจ้งว่ามีร่องรอยการชนท้าย ทำให้รถยนต์เสียการควบคุมจนรถเสียหลัก ชนกับต้นไม้ข้างทาง แต่ตอนที่มีคนเข้าไปช่วยเหลือให้นพออกมาจากตัวรถในตอนนั้นในรถกลับมีเพียงนพเพียงคนเดียวไม่พบใคร และเมื่อถามเวลาตอนที่เกิดอุบัติเหตุก็เป็นเวลาคาบเกี่ยวกับเวลาที่ได้รับอลิซาเบธขึ้นรถด้วยเช่นกัน เพราะมันห่างกันเพียงไม่ถึงสิบนาที คนฟัง คนวิเคราะห์ต่างรู้สึกไม่ดี หรือว่ามีคนลักพาตัวหญิงสาวไป ไปหาภาพจากกล้องวงจรปิดมาชัด ธนาสั่ง ก่อนที่วายุภักษ์จะเสริมให้ แบบนี้เราต้องทำงานกับตำรวจแล้วละพี่ชาย ธนากรพยักหน้า แบบนี้ต้องมีผู้ไม่หวังดีแน่ๆ ธนากรหลับตา ได้แต่ภาวนาให้คนรักปลอดภัย ฉันจะอยู่ที่นี่เอง ฉันจะรอให้คุณนพตื่น นายไปเถอะ นายไปกับชัด ทางนี้ถ้านพตื่นแล้ว จะได้ ถ้าได้ความว่าอย่างไร ฉันจะรีบโทรแจ้งกลับไปทันที วายุภักษ์บอกด้วยความสุขุมรอบคอบ ทำให้ธนากรพยักหน้ารับ พวกเขาต้องทำงานเป็นทีม และต้องพึ่งพาอาศัยกัน ธนากรจับไหล่น้องชาย ฝากด้วยวายุ เมื่อฝากฝังกับน้องชายเสร็จแล้วก็รีบออกไปสืบเรื่องต่อ เขาไปที่โรงพัก ส่วนชัดไปยังจุดเกิดเหตุ เพื่อขอความร่วมมือว่ามีภาพเหตุการณ์ในระยะในช่วงที่เกิดเหตุหรือไม่ สองชั่วโมงต่อมานพก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมา ท่าทางยังไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ คุณวายุ นพเรียกชื่อเจ้านาย เมื่อเห็นหน้าเขา เป็นยังไงบ้างนพ นพยังคงมึนงง ได้แต่มองพยาบาลที่เข้ามาดูอาการของเขา เขาแทบไม่ได้คุยกับพยาบาลเลย แต่หันมาบอกเจ้านายเร็วๆ มีรถมาชนท้ายรถของเราครับ คุณอลิสลา คุณอลิสา คุณอลิสาเขา นพไอออกมา ใจเย็นๆนพ จิบน้ำก่อน ภรรยาของนพค่อยๆป้อนน้ำให้สามี ตอนนั้น ตอนนั้นผมหยิบโทรศัพท์ กำลังจะโทรหาคุณชัด เพราะคุณอลิสาเธอท่าทางจะไม่ยอมพูดกับผม อยู่ๆก็มีรถมาชนท้าย ผมประคองรถไม่อยู่ รถก็เลยตกลงข้างทาง เขายกมือกุมศีรษะด้วยความปวด เพราะศีรษะของเขากระแทกกับพวงมาลัยอย่างแรง ผมเห็นครับ มีคนมาอุ้มคุณอลิสาไป ก่อนที่ผมจะหมดสตินะครับ วายุภักษ์พยักหน้า ขอบใจมาก นพ ขอบใจมาก วายุภักษ์รีบกดโทรศัพท์แจ้งธนากรทันที ก่อนที่เขาจะแจ้งให้มะปรางมาช่วยจัดการเรื่องการรักษาพยาบาล และดูแลนบกับครอบครัวเป็นกรณีพิเศษ ธนากรได้ฟังข่าวแล้วใจหาย มีคนอุ้มเธอไป แสดงว่าอลิซาเบธเองก็บาดเจ็บ จิตใจของเขายิ่งร้อนรนอย่างหนัก ต้องรีบ ต้องรีบแล้ว ไม่รู้ว่าดวงใจดวงเดียวของเขาจะเป็นเช่นไร จะมีอันตรายหรือไม่ ไอ้คนที่มันทำเรื่องนี้ มันต้องการอะไรกันแน่ อลิสา ผมจะต้องหาทางช่วยคุณให้ได้ ธนากรได้แต่ร่ำร้องอยู่ในอก เขายังคงให้ข้อมูลที่หาได้กับตำรวจต่อไป มีทั้งตำรวจที่พร้อมทำงาน พร้อมให้ความร่วมมือ และเพื่อนของเขาที่เป็นตำรวจตำแหน่งใหญ่ คอยให้ข้อมูลและสนับสนุน จึงทำให้เขายิ่งมีกำลังกายหาคนรักให้เจอให้เร็วขึ้น ขอภาวนาให้อลิซาเบธปลอดภัยด้วยเถิด เสียงจ๊อกแจ๊กจอแจของผู้ชายดังขึ้นรอบตัว ทำให้คนที่เพิ่งฟื้นจากอาการสลบ เนื่องจากศีรษะกระแทก ค่อยๆฟื้นขึ้นมา อลิซาเบธปวดหัวตุบๆ หนักหัวจนไม่อยากลืมตา เธอไม่กล้าลืมตาเลยด้วยซ้ำ เพราะเสียงพูดคุยที่ดังขึ้นนั้น มันเป็นเหมือนเสียงดุด่าที่เธอไม่คุ้นเคย มีบางอย่างที่เตือนให้เธออยู่นิ่งๆ และมองไปมองไปรอบๆ สถานที่รอบตัวไม่เคยคุ้นเลยสักนิด เธอรู้แค่ว่านี่เป็นห้องนอน แต่ไม่ใช่ห้องนอนในโรงพยาบาลแน่ๆ พวกมึงน่ะมันโง่ มึงเอาตัวเขามาแบบนี้ เดี๋ยวพวกตำรวจก็ได้แห่กันมาดอก รอบข้างนั่นมีกล้องหรือเปล่าก็ไม่รู้ พวกมึงนี่มันโง่ดักดานกันจริงๆ เสียงชายคนหนึ่งตะคอกด่า ใครอีกคนหรืออาจจะมากกว่านั้น ตำรวจหรือเปล่า พวกนั้นเอาตัวเธอมาที่นี่ทำไม แล้วมีอะไรเกิดขึ้น อลิซาเบธคิดถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ธนกรกับนิด เธอสะอื้นอยู่ในอก จนเผลอทำน้ำตาไหล เธอโกรธ เธอตบเขาและหอบเสื้อผ้าเดินออกมา พบกับรถยนต์คันหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นรับเธอขึ้นรถ เขาพูดบางอย่าง เขาบอกว่าเขาจะหาใครสักคน แต่ยังไม่ทันได้ทำอะไร รถ รถที่พวกเธอ นั่งมาก็ถูกชน เธอจำอะไรไม่ได้ มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เสียงเงียบไปแล้ว อลิซาเบธรีบหลับตาลง มีคนมานั่งข้างๆเตียงเธอ เพราะเตียงของเธอยุบ ใครกัน มันวางมือบนผมของเธอด้วย สวย ดูสิ เจ็บขนาดนี้ยังสวยบาดตาบาดใจฉันจริงๆ เสียงพร่ำรำพันของใครบางคน เธอได้กลิ่น น้ำหอมเอียนๆ กับสัมผัสมือหนาๆ ที่สัมผัสลงบนแก้มบนผมของเธอ นางนิ่ม แกมาช่วยเช็ดผมซับหน้าให้คุณอลิซาเบธหน่อยสิ พอเรียกหมอมาดูแผลให้เธอด้วย ฟังเสียงอันคุ้นหู ใครกันหนอ มันลุกไปแล้วเธอรู้สึกได้ อลิซาเบธค่อยๆหรี่ตามองให้รู้แน่ว่าเป็นใคร พอรู้ว่าเป็นใคร เธอก็รีบปิดตาลงทันที พ่อเลี้ยงศิษย์ เธอขนลุก พวกมันอีกแล้ว มีเสียงอยู่ใกล้ตัว และรู้สึกถึงใครบางคนที่ช่วยเข้ามาเช็ดใบหน้า และผมให้กับเธอ อลิซาเบธยังคงทำเหมือนไม่ได้สติต่อไป แน่ละ ขึ้นชื่อว่าพ่อเลี้ยงศิษย์ เธอย่อมไม่ไว้ใจมันอย่างแน่นอน สิ่งที่มันเคยทำกับเธอ มันเคยคิดจะวางยาเธอ ไม่ใช่ มันวางยาเธอไปแล้ว คืนนั้น และเธอจะไม่มีวันเชื่อใจมันเด็ดขาด เธอต้องทำอะไรสักอย่าง อลิซาเบธ เธอต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อที่เธอจะได้เอาตัวรอด เธอจะต้องไม่ยอม ไม่ยอมให้ตัวเองต้องตกอยู่ในอันตรายเด็ดขาด จบแล้วนะคะ เจ้าบ่าวข้ามคืน ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ตาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ สำหรับเพื่อนๆ เอ่อ ที่เพิ่ง รู้เนาะว่าตาเป็นใครนะคะ แต่ยังไม่ทราบนะว่าจะมีกี่ตอน ก็ คงจะจบวันพรุ่งนี้แล้วมั้งคะ ก็เนาะ รอฟังก็แล้วกัน แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะลากเรื่องไปถึงไหน เพราะว่า มัน มันสมควรต้องมีตอนจบที่สวยๆหรูๆหน่อยนะคะ เพื่อทุกคนจะได้ ติดตามต่อนะคะ ก็ขอบคุณล่วงหน้านะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ